สวัสดีครับ เอฟ ซี สวนดาบหน้า ดาบหน้าพาเฮ็ดพาทำ เมื่อนี้ ดาบหน้าสิพา เอฟ ซี พาเพื่อนๆมาฉีดฮอร์โมนเนาะพี่น้อง มื้อนี้ดาบหน้า สิยังบ่ทันนี่พาพี่น้องปลูกทุเรียน หน่อยดอกครับเนาะ ดาบหน้า ไล่ตัดแต่งกิ่ง ทุเรียนอยู่ครับแล้วก็ ตัดแต่งกิ่งให้โป่งแล้ว ดาบหน้ามื้อนี้สิฉีดฮอร์โมนสิพาพี่น้องมาฉีดฮอร์โมนเนาะเนาะพี่น้องเนาะ อ่า พี่น้อง เอฟ ซี ก็อยากรู้ว่าดาบหน้าใส่ฮอร์โมนอีหยังเนาะ อ่าดาบหน้าเนี่ยแต่ก่อนก็ใส่มาหลายตัวอยู่พี่น้อง ทุกมื้อนี้ลงตัวแล้วครับ มาใส่ของ คุณโหลดเขาจะเมา อ่ามัน ลดต้นทุนดีไหมพี่น้อง บ่ต้องซื้อหยังหลายแนวเนาะ ยังอ่า สันจะใบเป็นราคาถูกพี่น้อง สันจะใบราคาถูกแบบราคาถูกดาบหน้าลดต้นทุนเนี่ยแบบว่า แปดสิบบาทคืออะไรนี่แหละครับนี่ใส่ลงไปลด หกสิบซีซีเลยพี่น้องนี่สันจับใบครับนี่ สันจับใบ สันจับใบ เมื่อนี้ดาบหน้าที่พามาบอก ตัวยาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ของคุณโหลดนี่ครับนี่ อันนี้ถาดอาหารร่องเด้อพี่น้องเด้อ ถาดอาหารร่องของเพิ่นนี่ครับตัวนี้ของเพิ่นสิบวกอาโทนิกมาพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ เหมาะสำหรับอ่าเร่งในการออกดอก เฮ็ดให้ใบแก่เร็ว อ่ามีธาตุอาหารแมกนีเซียมแคลเซียมแบบเข้มข้นเนาะพี่น้องเนาะอ่า แต่ยังบ่ทันมีธาตุอาหารพวกไอ้ แคลเซียมโบรอนแล้วค่อยๆเติมทีนึงเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเป็นอาหารพืชของเพิ่นพี่น้องอาหารพืชของเพิ่น อันนี้ก็ใส่ดีพี่น้องของคุณเลิศเนี่ย อ่าสามารถที่ ลดเชื้อราได้พี่น้อง ใส่ตัวนี้แล้วดาบหน้าบ่ บ่ได้ไป ซื้อยาเชื้อรา มาเท่าไหร่ดอกครับพี่น้อง อ่าแม่งก็บ่ค่อยบ่ค่อยมีรบกวนปานใดเนาะพี่น้องเนาะใส่ของเพิ่นเชื้อราเนี่ยบ่ค่อยมี ปีนึงนี่ดาบหน้าบ่ค่อยบ่ทันได้ฉีดเชื้อรา ปีนี้ดาบหน้าบ่ทันฉีดเชื้อราซ้ำจักเที่ย เอ่อว่าอีกฉีดฮอร์โมนแล้วนี่ไล่แต่งกิ่งแล้วนี่ดาบหน้าสิฉีดฮอร์โมนเอ่อฉีดไอ้เชื้อราเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ฉีดฮอร์โมนก่อน พวกเขา นี่พี่น้อง มื้อนี้ ดาบหน้าก็สิพามา อันนั้นของครูโลดเพิ่นนี่ครบหมดเด้พี่น้องทั้ง ตัวสำคัญช่วงที่สองปีขึ้นไปนี่นั่น เอ่อเป็นสาหร่ายทะเลเนาะพี่น้องเนาะ ของดาบหน้าก็สองปีสี่เดือนแล้วพี่น้องจำเป็นที่ต้องให้ฮอร์โมนพวก สะสมอาหารพวกไอ้สาหร่ายทะเลนี่เพื่ออย่างพี่น้อง เพื่อในการออกดอก ข้างหน้าต่อไปพี่น้องเขาให้เขาสะสมพวกไอ้สาหร่ายทะเลไว้ เพื่อให้เขาออกดอกเร็วๆเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยสะสมอาหารไว้ช่วงเนี้ย สะสมพวก สาหร่ายทะเลไว้ครับเนี่ยเขาเฮ็ดให้พี่คุณสมบัติเฮ็ดให้เร่งให้เขาออกดอกไว้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าอีกอย่างหนึ่งพี่น้องดาบหน้านี่ใส่สิบห้าหายี่สิบใส่ทางดินเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ทางใส่ทางดินสะสมอาหารไปสะสมสะสมอาหารไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เฮ็ดให้ต้นไม้เฮาบ่ขาดสารอาหารแล้วก็ มีสารอาหารที่เพียงพอเนาะพี่น้องเนาะ ดาบหน้าบ่ทันสะสมอาหารพี่พี่น้องปีนี้นะ มีสูตรใส่สะสมอาหารอีกอยู่พี่น้อง สิสะสมแต่นั่น สาหร่ายทะเลไปก่อน แล้วก็ บวกอาอีมาเมตินเนาะพี่น้องเนาะ ฉีดน้ำลำต้นเนี่ยอีมาเมตินนี่พวกยาเชื้อราไอ้ไอ้ยาฆ่าแมลงนี่พี่น้องนี่ อ่าคนเก่งเรื่องหนอนเนาะพี่น้องเนาะอีมาเมตินเนี่ยเขาสิเก่งเรื่องหนอนพี่น้องบวกลงไปแน่เพราะว่าช่วงนี้ อาจจะมีไข่ของกันด้วงอิหยังใส่ลำต้นเฮาเนาะ แต่งกิ่งให้โล่งแล้วก็ฉีดตามกิ่งเลยพี่น้องนะตามน่าจะพาไปฉีดแล้วพี่น้องเนาะนี่ อีมาเมตินนี่เขาเก่งเรื่องหนอน ไอ้ด้วงไปเจาะไว้ไข่ใส่สักหน่อยหนึงมันเทศให้ไข่ฟอเนาะพี่น้องเนาะฉีดใส่น้ำต้นไปรดนี่ ไอ้เอา ใส่ตัวไหนพี่น้องนี่ สาหร่ายทะเลนี่ใส่ไปเลยรถหกสิบซีซีเลยพี่น้อง ตอนน้ำยี่สิบลิตรเด้อพี่น้องเด้อ หกสิบซีซีตอนน้ำยี่สิบลิตรรถนี่ เทถังไป สาหร่ายทะเล เขาสะสมไว้พี่น้อง สองปีแล้วสามปีสี่ปีนี่เขาก็ เอาดอกเอาเอาหน่วยแล้วครับ สี่ปีดาบหน้าที่สูบสารนะพี่น้อง ได้สะสมนี่ไว้ นี่ครับ จุลธาตุของคุโรดนี่ครับนี่ ใส่ไปเลยครับสี่สิบซีซีเลยครับพี่น้องก็น้ำยี่สิบลิตรเด้อเข้มข้นเลยครับ แบบเข้มข้นเลยนี่ สี่สิบซีซีใส่ลงไปเลยพี่น้อง แต่ว่ามันอาหารพืชเพิ่นตัวนี้นั่น ใส่แค่ยี่สิบกับพ่อเด้อครับน้องพี่น้องเด้อยี่สิบซีซีกับพ่อเด้อตอนน้ำยี่สิบลิตร ยี่สิบซีซีต่อน้ำ ยี่สิบยี่สิบลิตรนี่ ใส่ไปเลยนี่ ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร อาหารทางด่วน สารน้ำผ้าเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้สำคัญเด้อครับตัวสีแดงของเพิ่นนี่ดีอยู่ ใส่ลงไปครับหกสิบลิตรเด้อเอ้ยหกสิบซีซีเด้อครับต่อน้ำยี่สิบลิตรเด้อ หกสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร อันนี้คือกันครับนี่อาหารพืชของเพิ่นคือกันครับนี่ หกสิบซีซี ต่อน้ำยี่สิบลิตรเนาะครับพี่น้อง ดีอยู่ครับของเพิ่นนั่นเฮ็ดมารุ่นใหม่นี่ เพิ่นมีให้มาสามซองเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้มีมาสามซอง สารสีแดงซองหนึ่งนี่ครับนี่ตัวน้ำผ้านี่ แล้วก็ สารสีดำซองหนึ่ง แล้วก็มีสาหร่ายทะเลให้มาพร้อมนะพี่น้องเนาะนี่ตัวสำคัญเนาะพี่น้องเขาสิสะสมมาสาหร่ายทะเล แล้วก็มี มา ไอ้ชุดหนึ่งนี่จะมีมาสองขวดแล้วก็มี มีมาสามซอง ตามหน้าก็เลยแบ่งใส่น้ำใส่ขวด ใส่ขวดใหญ่นี่ ผสมไปเลย เพื่อให้สะดวกในการใส่พี่น้อง มันจะเป็นมันจะบ่เหนียว ก็มีแค่นี้ฮอร์โมนพี่น้องใส่ของคูรูดเหมือนครับ สาหร่ายทะเลเพิ่นก็เพิ่นก็ให้มานำพร้อมพี่น้องเฮาซื้อแค่ชุดละ เจ็ดแปดร้อยพี่น้อง ได้ครบหมดเลย เฮาก็สิได้ บักหลาย สิได้โดนอยู่พี่น้องชุดหนึ่งก็สิได้โดนหนึ่ง ดีกว่าเฮาไปซื้อจากทางอื่นมาต้นทุนดีอยู่ครับ ลดลดทั้งเงิน เอ่อยาฆ่าแมลง ลดทั้งเงินเชื้อราพี่น้อง ก็ใช้ได้ดีอยู่ ไปบาดนี้ดาบนาสิพาไป อ่าไปฉีดเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งว่าดาบนาฉีดแบบใดเนาะ พร้อมทั้งดาบนาก็สิคุยไปนำเนาะพี่น้องว่านั่น การสะสมอาหารเนี่ยภายในภาคหน้าเฮาสิเฮ็ดจังไดเฮาสิเฮ็ดแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ จนถึงสูบสารจนสูบสารนั่นพี่น้อง จนถึงกัน ว่าเนี่ยสูบสารแล้วเนี่ย ใบเข้าตันเนี่ยเขาต้องใส่สูตรใดที่จะต้อง เปิดตาดอกเนาะพี่น้องเนาะใส่สูตรใดที่เปิดตาดอกใบใบตันใบใบไหลนี่ เออดอกมาบ่หลายนี่เขาสิเปิดตาดอกเพิ่มนี่เขาสิใส่อีหยังเนาะพี่น้องเนาะ เออ แต่ว่าอยู่ในนี่มันก็มีอาร์เซนิกนั่นล่ะพี่น้องนี่อยู่ในนี่มันก็มีสะสมไว้ เออ เหลือแต่ไอ้เฮาก็สิออกซินน้ำแน่เนาะพี่น้องเนาะคันเฮาสิเปิดตาดอกเนาะคันดอกมัน คันดอกมันมาบ่หลายเฮาก็ใส่ออกซินน้ำแน่เนาะแล้วเดี๋ยวขั้นตอนนั้นน่ะ ดาบหน้าสิบห้าเฮ็ดพี่น้องติดตามไปเรื่อยๆเนาะ ว่านั่นสะสมอาหารเราเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อนี้นั่น มันเข้าสองปีสี่เดือนแล้วดาบหน้านี่สิสะสมเรื่องกัน สาหร่ายทะเลนี่ช่วยในการออกดอกพี่น้องเนาะ ถ้าครบสามปีหรือสี่ปีนี่ดาบหน้าก็สิใส่อัน อ่าแคลเซียมโบรอน หรือบอแรกนะครับพี่น้อง คือเขาใส่ตามต้นปาล์มนะครับเป็นผงๆเนาะครับเนาะ บอแรกหรือว่า อ่าบอติบอก็ได้ครับบอติบอเขาสั่งตามรัศดาก็ได้พี่น้องบอติบอนี่จะไปใส่หลายได้พี่น้องเฮ็ดให้ใบใหม่พวกนี้ อ่าถ้าเขาครบสามปีแล้วนี่เขาใส่ไปโหลดครับพี่น้อง แคลเซียมโบรอนหรือบอแรกนี่ หรือไอ้ อ่า วอติบอนี่พี่น้องใส่ซ้อนมือใส่ซ้อนเดียวครับปีละเที่ยพ่อ เพื่อเพิ่มการผลิตเพื่อเพิ่มการขยายของหน่วยของต้นของหยังเนาะครับพี่น้องเนาะ เขาใส่ไปซ่อนแกงนึงนี่เขาวานในทั่วเด้อพี่น้องทั่วนั่นทั่วพุ่มๆอย่าอย่าใส่กล่องเดียวเด้อพี่น้องเด้อ เขาหยดนี่หน่อยหน่อยทั่วให้มันทั่วทั้งพวกพุ่มเลยพี่น้องใช้แค่ซอดแกงเดียว ต่อต้นนะพี่น้องเด้อบ่ต้องใส่หลายเด้อบ่ต้องใส่หลายดอกเขาสั่งทางลาซาด้าก็ได้ครับพ่อบ่บ่บ่เปลืองพี่น้องสะสมไว้ คันสามปีเขาต้องสะสมพวกนี้ไว้พี่น้องเนาะ แล้วก็เขาค่อยสะสมอาหารนี่ สะสมอาหารนี่ก็ ใส่สูตรนั่น ห้ายี่ห้าสามสิบพี่น้อง บวกแคลเซียมโบรอนทางใบน้ำเนี่ยตอนที่เขาจะเอาดอกเนาะปีใดปีใดเขาจะเอาดอกอยู่พี่น้อง ปีใดเนี่ยก็ว่าทุเรียนเขาครบสี่ปีจังซี่มันบ่ล่ะ อ่า ทุเรียนครบสี่ปีจังซี่ อ่าในช่วงเดือนกันยาตุลานี่กันยาตุลานี่ถ้าเป็นทาง ทางจันทบุรีเขาก็สิเร็วเนี่ยทาง ทางจันทบุรีเขาสิเร็วเนี่ยเนาะแต่ถ้าเป็นอีสานบ้านเฮานี่ ปลายเดือนกันยาก็ได้พี่น้อง ใบมันอ่อนๆใบอ่อนๆออกมาแล้วเนี่ย ใบอ่อนๆออกมาแล้วเนี่ย ที่เขาเพศสลาดเขาใส่งานในแล้วใบเขาใส่งานในแล้วนี่ ใบสุดท้ายเขาขยายออกมาแล้วนี่นะครับแก่แน่เป็นสีเขียวแล้วนี่พี่น้อง สะสมอาหารไปเลยพี่น้อง ก่อนที่สะสมอาหารแล้วก็สะสมอาหารไป อ่ามีอันสูตร อ่า ห้ายี่ห้าสามสิบก็ได้พี่น้องหกสามสิบสามสิบก็ได้พี่น้อง บวกไอ อ่าแคลเซียมโบรอนน้ำแน่นะพ่นทางใบบวกอาหารพืชของคุโรลงไปแน่นี่ พ่นใส่ใบไปเลยพี่น้องเอาสะสมอาหารไปครับสะสมอาหารสะสมอาหารไปเรื่อยๆครับพี่น้อง พอถึงระยะปลายเดือนนั้น กันยานี่ของภาคอีสานเท่านี่ สูบสารพี่น้องใบกำลัง แก่ๆแล้วเนี่ยใบสุดท้ายแก่แล้ว สูบสารเลยครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ แบบน้ำเด้อ สารนั่น สารแมคโครนะครับยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องใส่หลายเปอร์เซ็นต์เลยครับเนาะเอายี่สิบยี่สิบห้าอะไรยี่สิบนะพี่น้อง อ่า ใส่ใส่แบบหน่อยสูบสารนะพี่น้องเนาะ ใส่แค่ ร้อยสองร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรก็ได้พี่น้องหรือว่าประมาณนี้แหละครับ ใส่หน่อยๆจะไปใส่หลายพี่น้องสูบสูบขึ้นซื่อๆสูบซื่อๆพี่น้อง สูบไปสูบสารแล้วบาดเขาก็ พอเขาสูบสารเรียบร้อยแล้วบาดนี้ เขา ก็ต้องสะสมอาหารอีกได้พี่น้องบาดนี้ หลังจากนั้นมาอีกห้ามื้อของหกมื้อนี้ เขาก็เบิ่งใบของเขาเนาะพี่น้องเนาะว่า ใบเขาสูบสารแล้วนี่ ใบของเขานี่มันมันมันตันบ่ หรือว่าใบมันยังไหลอยู่สิคันใบยังไหลอยู่สิเขาใส่ ศูนย์ห้าสิบสองสามสิบสี่แล้วพี่น้องเนาะ อัดเข้าไปเลยครับ แต่ว่าถ้าใบมันตันๆอยู่เนี่ย เขาใส่สูตรสิบสาม สิบสามศูนย์สี่สิบหกพี่น้องประมาณนี้แหละครับผมก็จำบ่ค่อยได้แล้ว น่าจะสิบสามศูนย์สี่สิบหกนี่แหละพี่น้อง อ่า เข้า อัดเข้าไปเลยอัดใบเข้าไปเลยครับ อัดใบเข้าไปแล้วเบิ่งครับ ไปทางธรรมชาติเฮายังบ่พึ่งเป็นเร่งตาดอกเร่งหยังเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งไปตามธรรมชาติตามอากาศอากาศบ้านเฮาพี่น้องอากาศเฮามันอากาศเปิดอากาศมันแห้งแล้งว่าฝนตกชุกบ่ ได้อากาศบ่สีมันก็สิ อ่าเบิ่งเบิ่งมันสิออกดอกบ่ครับมันสิเป็นดอกเฮาเฮาเบิ่งดอกก่อนพี่น้องเขาก็เข้าไป เข้าไปเฮ็ดอีกแนวอื่นเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวหน้าหน้าสิพาเฮ็ดพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆล่ะเดี๋ยวมื้อนี้พาไปฉีดฮอร์โมนมาก่อนพี่น้อง โอ้รายใหญ่ห่างเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มันสิบ่แล้ว สิสวยแล้วครับน่าจะพาไปอัน ฉีดฮอร์โมนน้ำต้นเนาะพี่น้องเนาะ ไปไปนำกันพี่น้อง ครับพี่น้อง อ่า เดี๋ยวจับน่าจะพาฉีดฮอร์โมนเนาะพี่น้องเนาะ อ่านี่นะครับพี่น้องต้น เขาแต่งกิ่งให้โล่งเด้อเด้อพี่น้องเด้อ แต่งกิ่งให้โล่งไว้เพื่อหยังครับพี่น้อง เพื่อให้เขา มันอากาศมันโกกเนาะ พอเราเรื่องน้ำมันจะได้จะได้ขยายดีเนาะพี่น้องเนาะ ที่เราพี่น้องนี่นี่ ฉีดให้รับต้นไปก่อนนี่ เพราะว่านั่นเขาใส่นั่น อีอีมาเมตินเนาะพี่น้องเนาะ เขาใส่อีมาเมตินนั่น เพื่อจะให้ไข่มันพอเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อ เพื่อว่านั่น พวกไอ้ด้วงเนาะพี่น้องเนาะ พวกด้วงพวกหยังเนี่ย มันไข่ใส่พี่น้อง ฉีดให้ทั่วเลยครับพี่น้องเนาะ เออฮอร์โมนนี่ ฉีดให้ทั่วต้นเนาะพี่น้องนี่ หน้านี่ ปุ๋ยทางดินนี่พี่น้องนี่ปุ๋ยทางดินนี่นี่ ใส่ที่ผ่าหายี่สิบแล้วพี่น้องเด้อ ใส่ไว้รถครับจนหอดมือเขาเอาหน่วยผลพี่น้องใส่สูตรนี่ คือว่าเขาสิสะสมพวกกัน เอ่อฟอสฟอรัสหรือว่าเนี่ยโพแทสเซียมเนี่ยเขาสะสมโพแทสเซียมไว้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ใส่ยิบซ้ำไว้พี่น้องใส่ยิบซ้ำทางดินไว้นี่ เอาสะสมไว้พี่น้อง เพื่อรสชาติของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้ พวกแคลเซียมพวกยังเขาเฮ็ดให้รสชาติดีพี่น้อง ใส่ไว้รส พยายามฉีดแน่ๆทั้งสองกิ่งนะพี่สิล่ะพี่น้องฉีดไปเลยนี่ ฉีดไปเลยครับนี่ เพราะว่าเฮา ใส่สาหร่ายทะเลสะสมไว้น้ำแน่นะพี่น้องเนาะ ต้องถอกกิ่งน้ำหยังพวกนี้น้ำใบพวกยังไง เฮาสะสมอาหารไว้เพื่อ เตรียมความพร้อมที่จะเฮ็ดดอก อีกสองปีต่อไปแล้วพี่น้องเนาะ เตรียมความพร้อมในการเฮ็ดดอก สะสมสาหร่ายทะเลไว้หรอพี่น้องนี่ ฉีดน้ำ ไปรถนี่ มีฮอดอันนั้นอีมาอีมาเมติน เพื่อให้อัน ไข่ของอัน ตัวด้วงเนาะพี่น้องเนาะไข่บอกตัวด้วง อ่ามันฟอนี่ ฉีดเอาพี่น้องฉีดไว้รถนี่ ตามสไตล์ดาบหน้าพระเห็ดพระท่านพี่น้อง ลดต้นทุน ฉีดถือทั่วเราพี่น้อง เราสะสม อาหารพวกสายหลายทะเลไว้พี่น้อง สีน้ำทองจริงแหละ ต่อสองปีนี่ เวลาต่อไปเขาจะเฮ็ดดอกความใบเฮ็ดดอกออก ดอกมันก็จะออกดีพี่น้อง แต่งกิ่งเลยนะพี่น้องเด้อแต่งกิ่งให้ลงเด้อ แต่งกิ่งให้ลงรถพี่น้องครับเพื่อขึ้นขยาย ขยายแขนขยายขามันพี่น้องแต่เขาว่าแต่งกิ่งมัน เขาเตนั่นแย่งอาหารพวกพี่น้อง เพราะว่าต้นมันใหญ่แล้วเขาแต่งแต่งกิ่งตรงไหนมันบ่ดีเขาก็แต่งออก เขาสามารถที่จะ คัดเอาเนาะพี่น้องเนาะสองปีแล้ว เขาสามารถจะคัดแขนคัดขามันได้พี่น้อง แต่งออกให้ลงเลยครับ กับประมาณนี้ครับพี่น้อง ก็พี่น้อง ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ อ่า การฉีดฮอร์โมน ก็ ขอพบออบใจเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับส้มสวนดาบหน้า ดาบหน้ากสิผ้าเฮ็ดผ้าถ้ำคือเก่าละครับต่อไปละครับ พี่น้อง อ่า ขันว่าเข้าใจว่างไหนก็คอมเมนต์มาหาดาบหน้าเอาเด้อครับพี่น้อง ดาบหน้าจะขอตัวฉีดนั่นทุเรียนก่อนพี่น้องฉีดไอ้ฮอร์โมนให้มันแล้วเสมอนี้เนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปดาบหน้าสิสิพาพี่น้องมาแต่งกิ่งต้นทุเรียนก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เหลืออยู่ สองสามต้นอยู่ดอกพี่น้องที่ดาบนายังบ่ทันแต่งเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะไล่แต่งให้หมดเพราะว่าแต่งทีเดียวมันจะได้ออกดอกทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะออกใบทีเดียวใส่ปุ๋ยทีเดียวพร้อมกันทีเดียวสินะพี่น้อง แต่งทีเดียวมันเดียวสวนแล้วแต่ว่าผมผมจงไว้อยู่พี่น้องจงไว้ต้นสองต้นอยู่ เพื่อจะได้ทำคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าวิธีการแต่งแต่งโหดของแบบแบบหน้าแบบแบบหน้านี่แต่งแบบใดเนาะแต่งโหดออกเลยจังซี่นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้พี่น้อง อ่า ขอบคุณออกใจอีกทีเนาะอีกเทียเนาะพี่น้องเนาะที่ติดตามรับชม เอฟ ซี เนาะ สำหรับกับกล่าวเข้ามาสวัสดีครับ